ระหว่างทางที่ดำรงเดินทางมา
ตาทอง
ก็ได้พบกับนางเอกจี้
ตาทองจ๋า
เฮ้
โอ้ ตาทอง
ย
เออ
จะบ้าตาย4 คืนติดเจอแต่มัน กลางป่ากลางเขาแทนที่จะเจอผู้ชายดันมาเจอชะนี คือจริงๆหนูก็ไม่ได้อยากจะเป็นแบบนี้หรอกนะหนูก็เคยเป็นผู้ชายมีเมียแล้วผู้หญิงเนี่ยมันทิ้งหนูไปเลยตอมใจมาเป็นแบบนี้แต่พระองค์ท่านสุภสิทธิ์เนี่ยยังกลับตัวกลับใจได้อีจี้ก็ต้องกลับใจได้เดี๋ยวจะลองกลับใจมาเป็นผู้ชายจีบอีนี่ดู
มันบ้ามั้งมันคุยคนเดียวนั่นน่ะ
สวัสดีครับคุณผู้หญิง
สวัสดีค่ะ
คุณครับ
ทำไมคะ
คุณมาคนเดียว
โอ๊ย ไม่ต้องพูดอะ
ผมก็แค่อยากจะรู้จักคุณครับ เพราะว่าพักหลังเราเจอกันบ่อยเหลือเกิน
5 คืนแล้วไม่บ่อยมั้ง
เขาชอบไงเราเล่นดีเจ้าภาพเขาเลยขอ
ก็หนูก็รู้ พี่ไม่ต้องพูดนะ
เอาไม่ได้พูดได้ไงก็ผมเจอคนสวยผมก็ต้องทักทายเป็นเรื่องปกติครับ
ก็หนูก็รู้ดีอยู่
รู้ดีว่า
รู้ดีว่าเขาขอ
แล้วคุณเป็นอะไรอะครับ
เอ้า หนูไม่เห็นได้เป็นอะไรสักอย่างนึงอะ
เสียงคุณมีเหมือนเครือคุณร้องไห้หรือเปล่า
โอ้ยหนูไม่เสียงเหือหรอก
ไหวไหม
หนูไหวอยู่ไหน โอ้ย ขอมาเลย อย่าขอมา เล่นจนจะมาอยู่แล้ว โอ้แต่ว่าไม่เป็นไร หนูก็จริงเพราะว่าหนูชื่นใจไง หนูก็ชื่นใจจริง
ปรับอารมณ์ยากกับมึงอะ คุณครับ แต่ว่าเราคุยกันมาพักแล้ว
ว่า ทำไม
ไม่ได้ทำไมล่ะครับผมแค่อยากจะมีเมีย เพราะว่าช่วงนี้ผมโสดครับ
ไม่ต้องพูดอะหนูชื่อว่าดำดงหนูก็โสดอยู่ดีอะ
คุณโสดจริงหรือเปล่า
โสดจริงรู้ว่าโสดจริงก็ช่างจริงสิ
คุณครับแต่เมื่อคุณโสดคุณสนใจจะมาเป็นภรรยาบ้านผมไหม
ไม่เอาวะ
ทำไมล่ะครับ
โอ้ไม่เอาเขาก็เลือกอยู่
แหมอีควายแต่จริตจังมึงอะ เจอคนอื่นกูไม่เอามึงหรอก คุณครับเราคุยมาพักแล้วหันหน้ามาคุยกันได้ไหม
โอ้ยอย่ามาต่อย
ผมไม่ต่อยผมจับคุณนะครับ
เอาแล้วครับ
ไม่อย่ามาต่อยอย่ามาจับอย่ามาแตะน่ะ
ผมแค่อยากสนิทชิดเชื้อมากขึ้น
ไม่ต้องอย่าทะลึ่งนะ
หันมาครับคุณ ผมอยากรู้จักคุณจริงๆนะครับ
เย้
หันมาได้ไหมครับคุณ
โอ้แสดงขำอย่างนี้
ชักเริ่มคันแล้ว
แสดงขำอย่างนี้แสดงว่าคันแน่ๆแหละ หนูพูดเรื่องจริง พี่คันใช่ไหม
คันครับ
หนูจะหันหน้าไปให้พี่ดูไหม
จริงปะเนี่ย
เอาก็พูดจริงอยู่เนี่ย
คันมาดิ
นับ1 ถึง 3แล้วพี่หอมแก้มน้องเลยนะ โอ้ย
จริงปะเนี่ยจะให้เอียงจี้หอมเหรอ
เอา
โอ๊ยเปล่าให้ผมหอมใช่ไหมครับ เอาไว้
หอมค่ะ
อีจี้
หนึ่ง
อีจี้มีเมียเฮ้ย
สอง ทุ่ง แสงหัวออกแสง สาวส่ง อาบอาเพ อาอาเพ อาบ อาผิวเนื้ออา
เอาแล้ว ไอ้นั่นขาแข็งแล้วก้าวไม่ออกเลยเฮ้ย
กินแกง
เฮ้ยโอ้ไปแล้วครับท่านผู้ชม หรือว่าไอ้คนนี้จะเป็นเนื้อคู่ของเธอเสียงหน่อยแล้ว ไอ้หนูหมุนตัวหน่อยหมุนตัวหน่อยจ้า มาแล้วน้องเบลว่าเฮ้ย เอา เอ้ ยเสียจี้วิ่งหนี เอาแล้วครับเอ้ยโอ้โห ไม่รู้จะเลือกตกใจใครถูกหรือเฮ้ย
กูจะกลัวใครก่อนดีเนี่ย มึงใครเนี่ย
จำกูไม่ได้เหรอ
กูยังไม่เจอมึงเลยคืนนี้
ไป นุ่นรับรางวัลนะหนูเถอะ
มึงเป็นใครเนี่ยกูรู้จักมึงเหรอ
พาลูกกับเมียไปหาหมอมา
เป็นอะไรอ่ะ
ไปคู่กันเลย3 คนพ่อแม่ลูก
เหรอ
สรุปแล้วหมอมารับตัวปั๊บจับกูขึ้นเตียงเลยมึงดูหน้ากูดิ
เออ
หายเห็นหน้ากูเป็นคนป่วยไปแล้ว
หันหน้าออกดิ มึงจะไปทางซ้ายหรือไปทางขวากันแน่เนี่ย
หนูรางวัลเอารางวัลก่อนครับรางวัล
เฮ้ยแต่เดี๋ยวก็อีนี่มันตามกูมากูจัดการให้กูด้วยนะ
เดี๋ยวกูจัดการเอง
เออ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ไอ้รางวัลเล็กๆใจขอบคุณครับ
ขอบคุณรางวัลครับมอบให้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
กับน้องเบลนะครับ
มาครับ
แล้วก็
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
น้องนุ่นนะครับ
ไม่หนีไปไหนแล้วครับมาทุกงานแหละจริงๆ
ขอบคุณค่ะ
พอหยุดไปก็ไม่มีกินครับ
ขอบคุณ
ต้องมาครับต้องมา
ดูสวยไหม
ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่
ใช่ถูก
แม่ราตรีเต็มรักขอบคุณครับ จำได้ครับแม่
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
แม่จำผมได้เลย ขอบคุณครับขอให้ร่ำขอให้รวยอ่ะ ขอบคุณครับ
น้องนุ่นหน้าเวทีด้วย ขอเวลานิดนึงครับขอบคุณ
นี่มึงอย่าพิลี้พิไลได้ไหม ขอเวลาสักครู่นะครับขอบคุณครับ
ไม่ต้องพูดมาก ไอ้จิ้งเหลน
เดี๋ยวเจอกูอีเมือกปลาดุกเดี๋ยวก่อน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับโอ้โหรางวัลหลั่งไหลขอบคุณมากครับถามจริงๆลิเกดีๆไม่ชอบกันเหรอครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ชอบแบบนี้กันเหรอ มึงรู้ตัวไหมนุ่นมึงทำให้คนไทยบ้าไปครึ่งประเทศแล้วนะ กูเปิด TikTok เจอแต่ใครแต่งหน้าอะไรก็ไม่รู้เหมือนมึงชะมัด
นี่แหละแม่พิมพ์ของชาติ
แม่พิมพ์ ดีนะมึงอะ ระวังนะแม่แม่ระวังห่างๆหน่อยดินี่เขาจะขายตะขาบใส่ เป็นกันไปหมดขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โห
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเป็นลิเกแป๊บเดียวเผื่อแป๊บเดียวเป็นร้านขายของชำไปแล้ว ขอบคุณครับ ครับพี่ถ่ายรูปนะครับ 1 2 3
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณอยู่นี่ครับแม่อยู่นี่ขอบคุณครับ เกเล่นจริงๆเจียวขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอมอบดอกไม้
ขอบคุณค่ะ
ในศาล
ขอบคุณค่ะ
ที่อาสมภารให้มา ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เร็วเดี๋ยวเขาขอถ่ายรูปหน่อย
เนี่ย
จะขอถ่ายรูปคู่
อ๋อมัน
ไปยืนคู่หน่อย
ครับผม ขอบพระคุณทุกความรักความเมตตานะครับ เป็นกันไปหมดยังเด็กยันเล็ก
เอามาแล้วรางวัลไทยหนูด้วย
ยังไงครับ
ขอบคุณค่ะ
มาเยอะโอ้โหขอบคุณครับ นี่ทำมาขนาดนี้วานไปซื้อเป๊ปซี่แก้วได้ไหม
ยังไม่ถ่ายกระดูกข้างๆ
มันจะติดคอเอาที่ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวน้องนุ่นมารับรางวัลข้างหน้าด้วย
ขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับค่าเปลี่ยนด้วยนะครับเดี๋ยวปีหน้าปี68ครับ11
โอ้ขอบคุณครับ
กุมภาพันธ์